คดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ในคำถามที่น่าสนใจดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง จะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า เสียสิครับ ท่านแถลงในมุมของท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็อีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ตำรวจ สอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครสักคนเห็น คำถามถัดมาตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าต้องมี ไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยหรือ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพรากต้องมีคนเห็น คนอาจจะเห็นทั้งหมดหรือแค่บางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกันหลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้น ต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจเคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดังก่อนตัดสินใจถอย นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร อันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อ เพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ออกมา หลังจากถอยจากมัน เจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอกก็ไปหลงโอนและงมงาย เรามีความดีในใจ แบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้าน มันเกินพอแล้ว ในตอนนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่1 สัปดาห์ เจ๊ลา เลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อของเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวี อายแต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้ว เขา จะไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ยท.มุกดาหาร อนุมัติจ่ายเงินเยียวยา 110,000 บาท ครอบครัวน้องชมพู่ ยท.จังหวัดมุกดาหารอนุมัติแล้ว จ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ 110,000 บาท 29 มิถุนายน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดเผย จากกรณี น้องชมพู่ที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ จังหวัดมุกดาหาร ตนได้ติดตามความคืบหน้าทางคดีอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด พร้อมกับรู้สึกห่วงใยครอบครัวผู้เสียชีวิต ล่าสุด สำนักงานยุติธรรม จังหวัดมุกดาหาร ได้จัดประชุมอนุกรรมการพิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายจำเลยในคดีอาญา ต่อคดีดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอนุมัติเงินให้ความช่วยเหลือเยียวยาทายาทผู้เสียหายในคดีอาญา ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย ค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พ.ศ. 2544 และ ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2559 คือ 1. ค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ความตาย 50,000 บาท 2. ค่าจัดการศพ 20,000 บาท และ 3. ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดู 40,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 110,000 บาท คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ว่าการที่พบเส้นผม3เส้น สื่อความหมายว่าอย่างไร และทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใครตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานมากจริงๆบางคดีที่ตนทำ5 ปีเพิ่งออกก็มี แต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นก็ได้อย่างสมัยก่อนตนทำคดีหนึ่งไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุหรี่พอเอาไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหนก็ต้องไปสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุ ปรากฏว่าจากพยานหลักฐานอื่นก็ชี้ชัดอีกว่าคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ กรณีที่เพิ่งเจอเส้นขนตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยากเพราะคดีนานแล้วแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้แต่ จะต้องบ่งบอกที่มาให้ได้ก่อนว่าเจ้าที่ไปเจอได้อย่างไรเจอที่ไหนเพราะเส้นขนดังกล่าวถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆแต่จะสามารถทำให้ศาลลงโทษได้หรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่ที่ศาลอีกว่าจะเชื่อถือหรือไม่ ส่วนที่มีข้อมูลบอกว่าเป็น DNA ทางสายแม่ ก็จะมีคุณตาคุณยาย ตัวแม่น้องชมพู่และพี่น้องของแม่น้องชมพู่เช่นป้าแต๋น ตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐานเพิ่มอย่างแน่นอนหากทำหลักฐานเพิ่มขึ้นเอง แล้วไปขัดกับ หลักฐานชิ้นอื่นคนทำติดคุกแน่นอนเพราะฉะนั้น ยัดหลักฐานไม่ง่ายใครจะเสี่ยงอีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้คดีนี้ไม่มีจับแพะแน่นอนหากจะทำแบบนั้นคงทำไปนานแล้ว แต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อเพราะเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานอย่างแน่นหนาเพื่อให้ศาลไม่ยกฟ้องเพราะฉะนั้นแล้ว ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลออกมาให้ความเห็นว่าคดีดังกล่าวตนเชื่อว่าคนร้ายเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ ส่วนเส้นขนไม่มีอะไรจะเปลี่ยนทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้เพราะเส้นขน3เส้นที่เจอบนศพเด็กจะชี้ชัดว่าคนคนนั้นเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายและมีความสนิทกับน้องชมพู่ดังนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีคำตอบให้สังคมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความสำคัญของ 6 บุคคลเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นพยานบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพลมารับครูบารัตน์และเป็นบุคคลที่ได้ยินลุงพลพูดว่า น้องชมพู่หาย ส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ขณะที่พ่อแบมหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จ ถือเป็นพยานปากเอกที่เห็นลุงพลไม่ได้อยู่ในสวนยาง แม่น้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลา 9:15 น.มีข้อสังเกตว่าพยานรายนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ส่วนนางดอน แม่ครัววัดป่าภูผาแอก เคยให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เห็นลุงพลมาที่วัด แต่เจ้าตัวจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ นอกจากนี้พระครูบารัตน์วัดป่าภูกะโล้นยังเป็นพยานที่เดินทางร่วมกันกับลุงพลไปที่วัดป่าภูกะโล้น